นะคะทุกคนวันนี้ได้เจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาเลยนะคะวันนี้นะคะอาจารย์หมอปลา มาอยู่ที่สุพรรณนะคะและจะไปหาทุกคนทุกทุกที่ที่ให้หมอปลาไปนะคะค่ะวันนี้เรามาทำคุณแม่นะคะที่สุพรรณนะคะเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าคุณแม่เป็นอะไรมาและหลังทำเป็นไงบ้างนะคะแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่คะตอนแรกเป็นโรคอะไรนะคะ
พาร์กินสันค่ะ
เป็นโรคไทพิสันนะคะเดินช้าเดินไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ ค่ะและตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลังทำไปแล้ว
โล่งค่ะ
ไหนยกแขนให้ดูหน่อยสิคะ นี่นะคะมาที่แรกยกแขนไม่ได้เลยนะคะไหนเดินโชว์หน่อยสิคะ ค่ะ นี่นะคะ เดินได้ขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็เดินไวด้วยนะคะ อ่าแม่เดินกลับมาหาหมอปลาหน่อยนะคะ นี่นะคะเดินได้แล้วก็เดินไวด้วยนะคะค่ะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครมีอาการ ที่ เดินไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยไหวนะคะวันนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเห็นผลว่าเดินได้ดีเลยนะคะดีไหมคะคุณแม่ อาจารย์หมอปลาทำไปดีมากไหม
ดีค่ะ
เยี่ยมยกมือดิ เยี่ยมเลยนะคะทุกคนค่ะอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาฝากไว้หน่อยนะคะถ้าใครมีอาการปวดหลังสะโพกร้าวลงขามาแบบปวดๆเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเห็นผลแน่นอนค่ะฝากไว้หน่อยคนที่ปวดหัวเข่ามาแบบปวดๆยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหายปวดแน่นอนค่ะกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาฝากไว้หน่อยอีกเหมือนกันคนที่ปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้นวันนั้นมาแบบปวดๆเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้นต้องหายปวด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยกแขนขึ้นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะฝากไว้หน่อยเนี่ยปวดหน้าแข้งเนี่ย ที่ปวดหน้าแข้งมาแบบปวดๆเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหายปวดแน่นอนค่ะอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนแม่ขอบคุณมากค่ะค่ะนี่